Think's Update วันนี้พาทุกคนมาชมบ้านแฝดในราคาไม่เกิน ห้า ล้านบาท ที่ใกล้กับ robinson ไลฟ์สไตล์ราชพฤกษ์มากที่สุดในตอนนี้เลยค่ะ เพียง สองจุดเจ็ด กิโลเมตรเท่านั้น นอกจากนั้นนะคะยังมีจำนวนยูนิตที่น้อยที่สุดอีกด้วยเพียง เจ็ดสิบสอง ยูนิตนะคะ ได้ความเป็นส่วนตัวดีเลยค่ะ และที่นี่คือโครงการ Ritmo Parkview ชัยพฤกษ์แจ้งวัฒนะจากบิวแลนด์ค่ะซึ่งโครงการนี้นะคะเขาจะมีอีเวนต์ในวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสอง พฤษภาคมนะคะ เปิดขายบ้านโซนติดสวนทุกหลังราคาเดียว สี่จุดเจ็ดห้า ล้านบาทค่ะ ใครสนใจเนี่ยสามารถเข้ามาเยี่ยมชมกันได้นะคะ หรือถ้าอยากได้รายละเอียดต่างๆเพิ่มเติมเนี่ยเดี๋ยวแป้งแปะลิงก์โครงการไว้ให้ที่ใต้คลิปเลยค่ะ เข้าไปอัปเดตกันได้ บ้านที่นี่นะคะเขามีให้เลือกหนึ่งแบบด้วยกันค่ะ เป็นบ้านแฝดที่อยู่ด้านหลังแป้งตอนนี้นะคะ ซึ่งบ้านแฝดของที่นี่เนี่ยเขามีเอกลักษณ์ในเรื่องของความเป็นบ้านแฝดที่ได้ความเป็นส่วนตัวกว่าบ้านแฝดทั่วๆไปเลยค่ะทุกคน เพราะว่าผนังของเขาเนี่ยไม่ติดกันเลยนะคะ ตัวบ้านแล้วก็ตัวหลังคาเนี่ยแยกออกจากกันชัดเจน จะมีส่วนที่ติดกันเฉพาะโครงสร้างของหลังคาที่จอดรถนิดเดียวเท่านั้นค่ะทำให้บรรยากาศในบ้านเนี่ยได้ความเป็นส่วนตัวดีนะคะ ลดเสียงรบกวนจากเพื่อนบ้านได้ค่อนข้างดีเลยค่ะโดยบ้านแฝดที่นี่นะคะ เขาจะตั้งอยู่บนพื้นที่ดินเริ่มต้นตั้งแต่ สามสิบหกจุดสี่ ตารางวา ไปจนถึง สี่สิบห้า ตารางวานะคะ พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ตารางเมตร กับฟังก์ชันที่จัดไว้ให้ถึง สี่ ห้องนอนด้วยกัน ซึ่งถือว่าเยอะกว่าบ้านแฝดโครงการรอบข้างนะคะ ที่อยู่ในระดับราคาเดียวกันเลย ส่วนใหญ่เนี่ยเขาให้มา สาม แต่ที่นี่ให้มาถึง สี่ ซึ่งแต่ละห้องเนี่ยใหญ่ทีเดียวนะคะ สามารถวางเตียง ห้า ฟุตได้ทุกห้องเลยค่ะ แล้วก็แป้งอยากจะพูดถึงที่จอดรถกันสักนิดนึงนะคะ ทุกคน ความกว้างของเขาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ ห้าจุดเจ็ด เมตร แล้วก็ลึกถึง หก เมตรเลยค่ะ ทำให้เราเนี่ยสามารถจอดรถไซส์ใหญ่ๆแบบรถกระบะรถ เอส ยู วี ได้เลยค่ะทุกคน ส่วนในบ้านจะเป็นยังไงเนี่ยไปดูกันต่อเลยปะ และก่อนพาไปดูในบ้านกันนะคะแป้งอยากจะฝากเพื่อนๆที่ชอบคอนเทนต์พาไปดูโครงการใหม่ๆแบบนี้นะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องทางของพวกเรากันด้วยนะคะ ทาง Think of Living เนี่ยเรามีรีวิวกว่า หนึ่งพัน โครงการและมีอัปเดตใหม่กันทุกสัปดาห์เลยด้วย จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆกันค่ะ มาเรามาดูในบ้านกันค่ะทุกคน เข้ามาปุ๊บนะคะ เราจะเจอกับพื้นที่นั่งเล่นขนาดใหญ่เลยนะทุกคน แล้วก็ได้แสงธรรมชาติค่อนข้างดีนะคะ เพราะว่าประตูทางฝั่งหน้าบ้านเนี่ยเขาให้เป็นประตูกระจกบานเลื่อนสองตอนไซส์ใหญ่ทำให้แสงธรรมชาติเนี่ยสาดส่องเข้าไปในบ้านได้ค่อนข้างทั่วถึงนะคะ ส่วน sizing ห้องเนี่ยก็ใหญ่ทีเดียวสามารถจัดได้หลากหลายฟังก์ชัน เป็นพื้นที่ใช้งานร่วมกันของคนในครอบครัวได้เลย อย่างโซนด้านหน้าเนี่ยวางเป็นโซฟาไซส์ใหญ่ สองถึงสาม ที่นั่งพร้อม armchair ตรงนี้ได้แล้ว ด้านข้างนะคะเขาวางเป็นกองชุดไฟฟ้าแบบนี้ก็ยังไหวนะคะทุกคน ซึ่งถ้าเพื่อนๆไม่ต้องวางเครื่องดนตรีในบ้านแบบนี้นะ ตรงนี้เนี่ยแป้งมองว่าจัดเป็นพื้นที่ทำงานอีกหนึ่งจุดได้เลยนะ วางเป็นโต๊ะไซส์ใหญ่ ๆ เลยได้ แล้วก็ข้างกันข้างในค่ะ ตรงนี้เขาทำเป็นชุดทานอาหารรองรับได้ ห้าถึงหก ที่นั่งนะคะ เราจะวางเป็นโต๊ะแบบลอยตัวมีทางเดินโดยรอบก็ยังได้ค่ะ พื้นที่ด้านข้างเหลือค่อนข้างกว้างเลยเนาะ แล้วก็ด้านในตรงนี้ค่ะ จริงๆในบ้านมาตรฐานเนี่ยประตูนี้เนี่ยเขาจะเชื่อมไปยังลานซักล้างหลังบ้าน ที่ตรงนี้เนี่ยเขาใช้เป็นโครงสร้างคอนกรีตด้วยทำให้รองรับการต่อเติมในอนาคตได้ค่ะ มาดูฝั่งนี้กันบ้าง ตรงนี้นะคะเป็นห้องนอนชั้นล่างค่ะทุกคน ซึ่งดูโปร่งดีเลยนะคะ เพราะว่าเขาได้ช่องแสงถึง สอง จุดด้วยกัน ซึ่งนี่เป็น benefit ของการเป็นบ้านแฝดที่ผนังไม่ติดกันนะคะทุกคน จริงๆแล้วเนี่ยฝั่งเนี้ยถ้าบ้านแฝดทั่วๆไปต้องเป็นผนังทึบใช่ไหม แต่อันนี้เนี่ยทำช่องแสงแบบนี้ได้ทำให้ห้องนี้เนี่ยดูโปร่งดีเลยค่ะ และที่สำคัญเนี่ยเขาก็อยู่ใกล้กับห้องน้ำชั้นล่างด้วย ที่ภายในเนี่ยก็มีสุขภัณฑ์มาให้ครบนะคะ มีโซนอาบน้ำมาให้ด้วยใช้งานร่วมกันได้สะดวกเลยค่ะ ชั้นสองนะคะเขามีอีก สาม ห้องนอนด้วยกันค่ะทุกคน เรามาดู สอง ห้องนอนรองโซนหลังบ้านกันก่อนค่ะ sizing เขาเนี่ยพอๆกันเลยนะคะ จะมีห้องนึงเนี่ยเขาวางเตียง ห้า ฟุต แบบมีทางเดินโดยรอบ แล้วก็ตู้เสื้อผ้าได้สบายเลย ส่วนอีกห้องนึงค่ะ นี่เขาจัดไว้เป็นห้องสำหรับน้องๆ วางเตียง สอง ชั้นแบบนี้ได้สบายเลย เพราะว่าฝ้าเพดานของบ้านหลังนี้ทั้งชั้นหนึ่งและชั้นสองเนี่ยอยู่ที่ สองจุดแปด เมตรค่ะแล้วก็การที่เขาให้ห้องนอนมาเยอะๆแบบนี้นะคะ แป้งมองว่าถ้าเรามีสมาชิกในบ้านไม่เยอะเนี่ย จะจัดเป็นห้องทำงานหรือว่าห้องต่างๆก็ได้ตามไลฟ์สไตล์ของตัวเราเองเลยนะคะ ยืดหยุ่นดีค่ะ ซึ่งสองห้องนอนรองนี้นะคะ เขาจะใช้ห้องน้ำร่วมกันที่โถงกลางค่ะ ภายในก็มีสุขภัณฑ์มาให้ครบเลยนะคะ แนะนำให้ติดตั้งฉากกั้นอาบน้ำนิดนึงจะได้เป็นสัดส่วนมากยิ่งขึ้นค่ะ และสุดท้ายค่ะทุกคนกับห้อง Master Bedroom ขนาดใหญ่ทีเดียวนะคะ กินพื้นที่โซนหน้าบ้านทั้งหมดเลย ซึ่งห้องนี้เนี่ยเขาจะดูสว่างกว่าห้องอื่นๆเลยนะคะ เพราะว่าได้ช่องแสงฝั่งหน้าบ้านมาบานใหญ่แบบนี้เลย ส่วน sizing ห้องนะคะ ก็จัดฟังก์ชันได้หลากหลายตามใจชอบเลย อย่างในบ้านตัวอย่างเนี่ยเขาวางเป็นเตียง king size แบบมีทางเดินโดยรอบ ปลายเตียงเนี่ยวาง sideboard วางทีวีใหญ่ๆแบบนี้แล้ว ฝั่งนี้ค่ะ เขาทำเป็น walk-in closet ให้ดูแบบเป็นสัดส่วนเลย ซึ่งถ้าเราจะกั้นเป็นห้องแบบนี้นะคะ แป้งก็แนะนำให้ใช้เป็นผนังเบา เพราะว่าบ้านหลังนี้เขาใช้เป็นระบบก่อสร้าง precast ค่ะ จะได้ไม่กระทบกับโครงสร้างหลักนะคะ มาดูภาพรวมของโครงการที่นี่กันบ้างค่ะทุกคน เขาตั้งอยู่บนพื้นที่ดินประมาณ สิบสอง ไร่กว่าๆนะคะ กับจำนวนยูนิตเพียง เจ็ดสิบสอง ยูนิตเท่านั้น ทำให้บรรยากาศภายในโครงการเนี่ยได้ความเป็นส่วนตัวดีเลยค่ะทุกคน บรรยากาศไม่พลุกพล่าน รถไม่เยอะ รวมถึงการ sharing ส่วนกลางเนี่ยก็ไม่สูงมากนะคะ ซึ่งส่วนกลางที่นี่เนี่ยเขาก็จัดมาให้ใช้งานครบครันเลยค่ะทุกคน โซนแรกเนี่ยเข้ามาจากโครงการปุ๊บเนี่ยก็จะเจอเลยก็คือคลับเฮาส์ที่อยู่ด้านหลังแป้งตอนนี้นะคะ เขาดีไซน์เป็นอาคารที่เป็นทรงหลังคาจั่วล้อไปกับตัวบ้านเลยค่ะทุกคน ส่วนฟังก์ชันนะคะ ข้างหน้าเนี่ยตรงนี้ก็จะมีสระว่ายน้ำซึ่งขนาดเนี่ยเขาจะเป็นสำหรับไว้แช่พักผ่อนนะคะ แล้วก็ตัวสระเนี่ยเขาจะอยู่ทิศเหนือของอาคารพอดีทำให้ช่วงบ่ายๆเนี่ยก็จะค่อนข้างร่มนะคะ ให้น้องๆเนี่ยมาเล่นน้ำกันได้สบายเลย ส่วนพื้นที่รอบสระนะคะก็มีเป็นพื้นที่ให้มานั่งเล่นพักผ่อนอยู่หลายจุดเหมือนกัน แล้วข้างในนะคะ ปัจจุบันเนี่ยเขาจะเป็น sales office ค่ะทุกคน แต่ว่าในอนาคตเนี่ยเขาก็จะส่งคืนให้กับลูกบ้าน เป็นพื้นที่ co-working space ให้ลูกบ้านมานั่งเล่นพักผ่อน หรือว่ามาเปลี่ยนบรรยากาศการทำงานก็ได้เช่นกันค่ะ ส่วนข้างบนเนี่ยเขายังมีอีกหนึ่งห้องเป็นห้องฟิตเนส เป็นไงไปดูกันค่ะ ห้องออกกำลังกายของที่นี่นะคะเขาดีไซน์เป็นห้องฝ้าเพดานสูงค่ะทุกคน ซึ่งเขาอะทำฝ้าเป็นแบบ slope ไปตามแนวฟอร์มของอาคารเลย ดูสวยงามแล้วก็โปร่งดีเลยค่ะทุกคน ส่วนด้านหน้าฝั่งนี้นะคะเขาก็ใช้เป็นช่องกระจกบานใหญ่ทำให้ได้แสงธรรมชาติค่อนข้างดีนะคะ ดู active เหมาะต่อการออกกำลังกายเลยค่ะ ส่วนเครื่องเล่นนะคะเขาก็จัดไว้ให้ประมาณ เจ็ด เครื่องค่ะทุกคน มีครบทั้ง cardio แล้วก็ weight training เลยค่ะซึ่งนอกจากพื้นที่อาคารคลับเฮาส์ตรงนี้แล้วนะคะทุกคนเขายังมีพื้นที่สีเขียวเนี่ยให้ใช้งานถึง สอง จุดด้วยกันค่ะ จุดแรกเนี่ยอยู่ติดกับคลับเฮาส์เลยค่ะ ภายในมีการลงต้นไม้ไว้พอสมควรเลยนะคะ ดูร่มรื่นดีเลย แล้วก็ภายในตรงนี้เนี่ยเขาจะมีสนามเด็กเล่นให้น้องๆมาปีนป่ายกระโดดสไลเดอร์กันได้ดีไซน์ไว้สีสันสดใสถูกใจน้องๆแน่นอนค่ะ แล้วนอกจากนั้นนะคะก็จะมีอีกโซนหนึ่งที่อยู่ช่วงกลางโครงการนะคะ ภายในก็มี pavilion แล้วก็แนวทางเดินให้มาเดินเล่น ซึ่งการกระจายพื้นที่สีเขียวเป็น สอง จุดแบบนี้นะคะ ก็ช่วยให้บรรยากาศภายในโครงการเนี่ยดูร่มรื่น แล้วก็บ้านแต่ละโซนไม่ไกลจากพื้นที่สวนมากนักด้วยค่ะ มาดูที่ตั้งโครงการกันบ้างค่ะ ที่นี่เขาเป็นทำเลที่เข้าออกจากถนนหลักได้ สาม เส้นทางเลยนะคะ ใกล้สุดเนี่ยจะเป็นถนนชัยพฤกษ์ตามด้วยถนนราชพฤกษ์และถนน สามสี่ห้า ทำให้เชื่อมต่อทำเลข้างเคียงได้สะดวกเลยค่ะ หรือจะข้ามสะพานพระรามสี่ไปยังโซนปากเกร็ดแจ้งวัฒนะก็ไม่ยากค่ะ และอย่างที่บอกไปนะคะว่าที่นี่เนี่ยใกล้ robinson ไลฟ์สไตล์ราชพฤกษ์เพียง สองจุดเจ็ด กิโลเมตรเท่านั้น ขับรถ ห้าถึงหก นาทีก็ถึงแล้วค่ะ หรือขยับไปอีกหน่อยเนี่ยบนถนนราชพฤกษ์เองก็มีห้างและไฮเปอร์มาร์เก็ตอีกหลายแห่งเลยเช่นกันค่ะ ส่วนโรงพยาบาลและโรงเรียนต่างๆในโซนนี้เนี่ยที่ขับรถไปได้ในระยะไม่เกิน ห้าถึงหก กิโลเมตร ก็มีให้เลือกอยู่พอสมควรเลยค่ะ และนี่คือทั้งหมดของโครงการ Ritmo Parkview ชัยพฤกษ์แจ้งวัฒนะนะคะ ใครสนใจเนี่ยในวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสอง พฤษภาคมนี้นะคะ เขามีอีเวนต์เปิดขายบ้านโซนติดสวนทุกหลังราคาเดียว สี่จุดเจ็ดห้า ล้านบาท ใครสนใจเนี่ยแวะเข้าไปเยี่ยมชมกันได้นะคะ แล้วกลับมาอัปเดตข่าวสารในวงการอสังหากันใหม่กับ Think's Update สำหรับวันนี้แม่ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ